สลัดแปลงนี้ ปลูกมาได้ประมาณสิบห้าวันแล้วนะ โตพอสมควรแล้ว ถ้าจะกินก็กินได้เลย แบบเนี้ยกรอบอร่อย อร่อยมาก ลองชิมแล้วกรอบดี ที่สำคัญไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเพิ่มขึ้นเลย ใช้อยู่ในแปลงเมลอนเก่าเนี่ยแหละ รับรอง มีขายที่ศาลากลางแน่ๆ ใครอยากชิม ผักสลัดที่ปลูกลงดิน ราคาไม่แพงนะ ลองมาที่ศาลากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะ ไปดูกัน
มันมีเยอะอยู่นะ ถ้าใครสนใจอ่ะ มาที่เมลอนละออฟาร์ม ตำบลบ้านคลัง อำเภอบางบาล จังหวัดอยุธยาได้เลยนะครับ ตอนนี้น่าจะอยู่อีกสักประมาณ สิบห้า วันถึงจะเริ่มตัดกันนะ ก็ราวๆวันที่ เก้า มีนาคมที่จะถึงนี่แหละ น่าจะพอดี เราคิดว่า ผักสลัดแบบเนี้ยเขาคงตัดกันที่ สี่สิบห้า วัน หรือก่อนหน้านั้นก็ได้นะ แต่ถ้าจะกินเลยต้นเล็กๆแบบนี้ ก็กินได้แล้ว ลองกินแล้วมันก็กรอบดีนะ มีอยู่ สี่ถึงห้า ชนิดเนี่ยแหละ ลองดูกันเองแล้วกันว่ามีอะไรบ้าง ถ้าอยากกินนะ ถ้าสนใจก็แวะมาที่สวนเมลอนละออฟาร์ม ที่อำเภอบางบาล ตำบลบ้านคลัง แถวแถวเนี้ยแหละ ใครๆก็รู้จัก ลอง search ใน Google ดูก็ได้นะ ถ้าไม่รู้ว่าจะมายังไงอ่ะ นอกจากผักสลัดแล้วเนี่ย ที่ละออฟาร์มยังมีอินทผลัมด้วยนะ ตอนนี้ดอกตัวผู้เริ่มทยอยบานกันแล้ว ถ้าใครอยากเห็นดอกตัวผู้ของอินทผลัมอ่ะ แวะมาชมกันได้นะ ส่วนเมลอนน่ะ ก็เริ่มทยอยตัดแล้วนะ ค่อยๆเลือกตัดเอา จะมีเต็มที่ก็ประมาณปลายเดือนกุมภาเนี่ยแหละ น่าจะตัดสีเขียวได้ ตอนนี้ตัดผิวเรียบสีเหลืองไปก่อนนะ ก็จะเป็นพันธุ์จันฉายกับไข่ทองคำ ค่อยๆทยอยตัดกันไป หวานหวานกรอบกรอบอร่อยมากเลยนะงวดนี้ เพราะว่าอากาศมันกำลังดี ส่วนวันที่ เก้า มีนาจะจัดงาน Field Day ที่สวนเมลอนละออฟาร์มนะ ถ้าใครว่างอ่ะเชิญได้เลย มาชิมเมลอนกัน มาดูผักสลัดแปลงนี้แหละ ว่ามันจะเป็นยังไง วันที่ เก้านะน่าจะครบ สี่สิบห้า วันของผักสลัดนะ ถ้าไม่หมดไปเสียก่อน งาน Field Day เนี่ยจะมีของขวัญของแจกเยอะแยะนะ ต้องลองเข้ามาดูล่ะ ว่าเขามีอะไรแจกฟรีๆ อย่าลืมแวะมาที่ละออฟาร์มนะ มีของดีๆให้ชมนะจ๊ะ ละออฟาร์ม